กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่กำลังชมรายการคลายทุกข์ด้วยธรรมะแบบสบายสบายสไตล์พุทธสถานคลายทุกข์ทันใจ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ดำเนินรายการโดยดิฉันดร.ปางธาราไพรนาราพงษ์พุทธ จิตอาสาพุทธสถานคลายทุกข์ คลิปนี้ได้เชิญผู้มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดมาเล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมและประโยชน์ที่ได้รับเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาชีวิตและยังหาทางออกไม่ได้ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแขกรับเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองนะเอาน้องผู้ชายก่อนชื่ออะไรลูก
ครับ สวัสดีครับ ผมชนาธิป บัวลาครับ
มาจากไหนลูก
มาจากกรุงเทพครับ
น้องผู้หญิงล่ะลูก
สวัสดีค่ะ ปวิชยา โป่งจิตค่ะ มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
รู้จักที่นี่ได้ไง ชนาทิพย์
แม่พาดูคลิปครับ
ดูคลิปอะไร คลิปหลวงพ่อ
ใช่ครับ
ทำไมแม่ถึงพาดู แม่อยากให้เราได้ธรรมะเหรอ
ใช่ครับ
โอเค แล้วน้องสาวล่ะลูก ปวิชยา รู้จักที่นี่ได้ไง
รู้จักมาจากป้าค่ะ
ป้าคือแม่ของชนาทิพย์ใช่ไหม แล้วก็พอดูเสร็จน้องคิดยังไง ปวิชยา
ก็คิด
งงไหมว่าอันนี้คืออะไร สงสัยไหมลูก
ก็สงสัยค่ะก็เลยอยากรู้
สงสัยด้วยนะ อยากรู้
ว่าที่นี่แบบเขา
ทำอะไรกัน
ใช่
อ๋อ เสร็จแล้ว แล้วทำไมน้องถึงได้มาที่นี่ลูก ชนาทิพย์
ก็เพราะว่าติดเกมมั้งครับ แม่ก็เลยให้มา
ติดเกมในมือถือใช่ไหม
ใช่ครับ
วันหนึ่งเล่น <coughs> วันละ6 ถึง 8 ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แล้วกินข้าวไหมเนี่ย
กินครับ กินแค่มื้อเช้า
กินมื้อเช้า
บางครั้งก็ไม่ได้กินมื้อเช้า กินมื้อเที่ยง
ที่เหลือก็เล่นมือถืออย่างเดียว เล่นเกม
ไม่ก็มื้อเย็นน่ะครับ
อ๋อ
วันละมื้อ
เล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
เล่นมาตั้งแต่ 5 ขวบครับ
5 ขวบเลยนะ
ครับ
เสร็จแล้วพอเล่นเกมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น น้องปวิชยา
น้องเขาอารมณ์ฉุนเฉียวค่ะ
เขาเกิด
แล้วแบบเวลาใครเรียกเขาก็แบบจะทำเป็นใส่อารมณ์ใส่
ใส่อารมณ์ใส่
เพราะว่า เหมือนไปรบกวนเขา
คุณแม่ก็เลยพามาที่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม พอมาถึงหลวงตาว่าไง เจอหลวงตาใช่ไหม
ใช่ครับเจอหลวงตา
หลวงตาว่าไงลูก
หลวงตาตอนนั้นพูดไปเรื่อย ๆ แล้วทีนี้ หลวงตาก็บอกให้ผมทำสัจจะไว้ว่า ให้เลิก 1 อาทิตย์ เลิกเล่นโทรศัพท์ 1 อาทิตย์หายแน่นอน
แล้วเขาทำได้ไหมปวิชยา น้องเขาทำได้ไหม
ไม่ค่ะ กลับบ้านไปจากที่หนูเห็นคลิปมาน้องก็เล่นไม่หยุดเลย
<laughs>
ก็เลยป้าก็เลยต้องส่งมาที่นี่ ก็เลยต้องตามมาดูแล
ส่งมาที่นี่ ก็เลยน้องปวิชยาเลยต้องตามมาดูแลชนาทิพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอมาถึงเขาทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โฮ หนูนึกว่าน้องจะปรับตัวไม่ได้ แต่ว่ามาที่นี่ก็คือมี คุณลุงป้าๆคอยดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วเขาก็แบบ
อา
ได้ช่วยงานอย่างเช่นไปแบบมีคนมา เอาปลามาปล่อยเขาก็ช่วยเข็นไปปล่อยแล้วเขาก็ยังนั่งสมาธิแล้วก็
อือฮึ ฟัง
สวดมนต์
สวดมนต์
สวดมนต์ฟังหลวงตาแสดงธรรม
ฟังธรรมด้วย ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ามีงานอะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วย
ใช่ครับ ยกของ อะไรอย่างงี้ได้
อ๋อเป็นไงลูกมีความสุขไหมมาอยู่ที่นี่
มีครับ
มีความสุข
ได้ช่วย
เห็นน้องเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นไงลูก <chuckles> ดีใจไหม
ดีใจค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่หายขาดแต่อย่างน้อยเขาก็แบบ
อือฮึ แต่เขาก็เปลี่ยนไปเยอะใช่ไหมคะ
ดีขึ้น
มาที่นี่อารมณ์ฉุนเฉียวไหม
ก็ไม่มีนะ
ไม่มีนะ คิดถึงโทรศัพท์ที่บ้านไหมโทรศัพท์โดนยึดหรือเปล่า
ก็ อืม เก็บไว้อยู่ครับ
เก็บไว้นะ
ครับ
แอบดูของคนอื่นไหม
อ๋อ แอบอยู่บางครั้งก็ดูวิดีโอใกล้ ๆ เขา อะไรอย่างงี้
เพราะเห็นโทรศัพท์ในมือคนอื่นคิดยังไง
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแค่ดูเฉยๆ
ไม่ ได้คิดอยากเล่นมากใช่ไหมลูก
ไม่ได้อยากจะเล่นมากขนาดนั้น เพราะว่าดูแค่เวลาก็พอ
จริงๆแล้วเนี่ยวัยขนาดเนี้ยไม่น่าจะมาอยู่วัดนะในความคิดเราเพราะที่นี่ลำบากด้วยเอากันตรงๆเลยใช่ไหมนอนเต็นท์ใช่ไหมลูก
ใช่ นอนเต็นท์ครับ
เออมัน
บางครั้งฝนตกก็เปียกครับ
ฝนตกบางคนก็ไม่ได้มีพัดลมใช่ไหมลูกเข้าห้องน้ำก็แบบต้องเรียงคิวกันนะลูกเนาะแต่น้องอยู่ได้เก่งมากเลยทั้งสองท่านเลยนะแล้วจะอยู่ไปกี่วันเนี่ยชนาทิพย์
ครับ อยู่ถึงวันที่ 10 มั้งครับ
เหรอตอนนี้ก็ได้11วันแล้วนะ
ใช่
เกิดอะไรขึ้น สำหรับจิตใจเราอะลูก
เอ่อ
นอกจากพฤติกรรมเปลี่ยนใจเราเป็นไงบ้างลูก
ใจก็น่าจะเปลี่ยนด้วยมั้งครับ
เปลี่ยนสบายขึ้นไหม
สบายขึ้น
สบายขึ้น
นั่งสมาธิ อะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วกลับไปบ้านเนี่ย จะยังเล่นโทรศัพท์วันละ6-8ชั่วโมงอยู่ไหม
ก็จะลดบ้างนิดหน่อยครับ
โอเคลดบ้างนิดหน่อย <laughs> ทำไม
นิดหน่อย เหลือสัก 2 ชั่วโมง
โอ้2ชั่วโมงนี้ไม่นิดหน่อยนะจาก8ชั่วโมงเหลือ2ชั่วโมงน่ะไม่นิดหน่อยนะ
ไม่
เออ
นิดเหรอครับ
เออเนี่ยถ้าเราดู8ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเหลืออีกสัก1ชั่วโมงได้ยิ่งดีใช่ไหม
ชั่วโมงครึ่งได้ไหมครับ
เออเอาเดี๋ยวแต่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะใช่ไหมลูกปวิชยานภูมิใจไหมลูกที่น้องเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ครับ
ภูมิใจค่ะเพราะว่าเขาจะได้กลับมาช่วยงานแม่
อืมแล้วกลับไปบ้านจะสวดมนต์ไหว้พระไหมนี่
ก็น่าจะสวดมนต์ก่อนนอนครับ
อืมดีมากเลยแล้วมีอะไรจะฝากเยาวชนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้ไหม
ก็อยากจะให้ดูคลิปแบบนี้เยอะ ๆ แล้วก็คิดตามจะได้มา
ตามจะได้มาที่นี่
ครับ
และในเรื่องของการเล่นเกมอะอยากให้เขาเพิ่มไปเรื่อยๆหรือลดลง
ลดลงครับลดลงก็ดีนะ
ลดลงนะลูกเนาะอา
แต่ถ้าเล่นแล้วมีสติก็ดีเหมือนกัน
โอเคดีมากเลยแล้วน้องปวิชยาล่ะลูกมีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่เป็นวัยรุ่นไหมที่กำลังชมรายการเนี่ย็
ก อยากจะให้ทุกคนหันมา ศึกษาธรรมะเพราะว่า
โอ้โฮสุดยอดเลยลูก
เราห่างไกลจากพวกนี้แล้วมีสิ่งต่างๆเข้ามารายล้อมเช่นโทรศัพท์
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าถึงเราจะไม่ได้เข้าวัดแบบนี้เราสามารถดูจากทางยูทูบช่องต่างๆอย่างเช่น
อือฮึ
ของสำนักเนี้ยค่ะอย่างเช่นหลวงพ่อ
โอเค ของหลวงตานี่นะโอ้โฮสุดยอดเลยค่ะนะถ้างั้นก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
แขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะขอให้น้องได้เรียนสูงๆนะ
ค่ะ
ประสบผลสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมนะลูกนะขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมคลิปนี้แขกรับเชิญของเราเป็นวัยรุ่นนะ ก็ไม่คิดอะว่าเขาจะมาอยู่ที่วัดได้นะคะซึ่ง ถ้ามาอยู่ที่นี่ก็ ต้องถือศีลนะถือศีล8แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระนะคะแต่น้องเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะแต่ว่า จะขอเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะใน กลุ่มของเด็กวัยรุ่นในยุคนี้นะคะ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นวัยที่เขาเรียกว่าพายุบุแคมนะ เป็นวัยที่เขาเกิด การเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ จากวัยเด็กอะจะไปสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ นะถ้าเป็นตำราของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ช่วงอายุ 10-19 ปีนะคะ ในช่วงนี้ร่างกายของมนุษย์มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งสรีระนะคะก็คือ ในร่างกายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนนะ ส่วนของกายภาพอ่ะมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของเสียงนะคะอวัยวะเพศอะไรพวกนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วอารมณ์ของเด็กอ่ะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางต้องการความเป็นอิสระนะคะ แต่ทีนี้ เมื่อพ่อแม่เนี่ยไม่เข้าใจว่าร่างกายของเด็กมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงไม่เข้าใจอารมณ์ของเด็กว่ามันเป็นธรรมชาติของเด็กนะคะ ก็ยังติด ความรู้สึกว่าลูกก็คือลูกยังเป็นเด็กอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาเข้ามาเช่น บังคับลูกนะ แต่เด็กอ่ะในวัยรุ่นอ่ะเขาจะไม่ชอบบังคับ อยากให้ลูกเป็นในสิ่งที่พ่อแม่อยากให้เป็นอย่างเงี้ยค่ะไม่รับฟังปัญหาของเด็กอย่างเงี้ยค่ะ นะและที่สำคัญก็คือเมื่อเด็กเขาแสดงอารมณ์ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยเราไม่เข้าใจเขานะคะเราก็ต่อว่าเขาเนี่ย มันจะเป็นเหตุทำให้เด็กเนี่ยหนีออกจากบ้านนะ ถ้าหนีออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปในรูปแบบไปคบเพื่อนนะถ้าเจอเพื่อนดีก็ดีไปนะแต่ถ้าเจอเพื่อนที่เขาเสพยาเสพติดหรือก่ออาชญากรรมเนี่ยก็ถือว่า ชีวิตมันจะแย่ลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคนี้มันเป็นยุคที่ว่า น่ากลัวนะเป็นยุคที่มันมีความเจริญด้านวัตถุก็จริงอะนะแต่ว่าศีลธรรม มันตกต่ำนะดูจากข่าวสารของอาชญากรรมต่างๆนะคะรุนแรงมากขึ้นนะเดี๋ยวนี้คนในครอบครัวทำร้ายกันมากขึ้นนะคะนะ แม่ฆ่าลูกนะหรือว่าก็ลูกฆ่าแม่อะไรพวกนี้ พ่อข่มขืนลูกโอ้ถ้าฟังแล้วก็เศร้านะ แต่ทีนี้ ถ้าเราจะดูแลลูกของเราในยุคที่มันน่ากลัวอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันมีการสื่อสารอิสระนะ โดยเฉพาะในมือถือเนี่ย ไม่รู้สื่ออะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์สื่อพวกลามกทั้งหลายพวกนี้นะคะ น่ากลัว แต่เราจะผ่าน เราจะอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ยังไง ในขณะที่ลูกเรากำลังเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็ขอให้ข้อคิดง่ายๆนะคะ ตามประสบการณ์และก็ การได้เรียนมาเนาะว่า เราต้องเข้าใจวัยของเขาอะนะว่าช่วงวัยรุ่นน่ะมันเป็นเหมือนพายุบุกแคมอะ คือมันพร้อมที่จะระเบิด คือพละกำลังมันเยอะนะในเรื่องของอารมณ์พวกนี้มันจะรุนแรงนะ เราต้องเข้าใจตอนนี้ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วย นะ ทั้งกายวิภาคสรีระนะ คือฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง นะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของเขาอะ อย่าบังคับเขานะ พยายามเข้าใจเขา นะคะ อย่าพยายามบังคับให้ลูกเป็นดังที่พ่อแม่ต้องการนะ เคยมีแล้วนะ นักศึกษาแพทย์ ปี3 มหาวิทยาลัย ทางภาคอีสานเนี่ยกระโดดตึกตาย ไม่ได้ชอบเรียนแพทย์นะ แต่พ่อแม่อยากให้เขาเป็นตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ลูกของเราอะมีชีวิตที่ดีอะ ทำในสิ่งที่เขาชอบ แต่อยู่ในกรอบที่มันมีศีลธรรมล้อมรอบอะนะคะ เราอย่าไปหวังให้เขาร่ำรวยนะ เราอย่าไปหวังให้เขามีหน้าที่การงานดีอย่างเดียว การเรียนในชั้นที่สูงสูงขึ้นไปหรือความร่ำรวยเนี่ย มันไม่ได้ตัดสินว่าคนนั้นเป็นคนดีเสมอไปนะคะ ดีไม่ดียิ่งเรียนสูงนะ ก็ยิ่งรู้ช่องทางในการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นมากขึ้น หรือมีหน้าที่การงานที่ดีเนี่ย โอกาสที่จะทำสิ่งไม่ดีได้เยอะ เพราะคนเชื่อถือไงนะ เพราะฉะนั้น การเรียนสูงๆ การร่ำรวยเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าชีวิตเราจะดีเสมอไปนะ เพราะฉะนั้น ลูกของเราในยุคนี้เขาเกิดมาท่ามกลางอันตรายนะคะ แต่ พ่อแม่ก็ต้องหาเงินเลี้ยงเขา นะ เวลาที่จะให้เขาอ่ะ มันอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของเขานะคะ แต่ความเข้าใจ ที่ถูกต้องกับพัฒนาการของเขาหรืออารมณ์ของเขา นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีๆสำหรับเขาเนี่ย แม้ว่าอาจจะเป็นเพียงเวลา ระยะเวลาสั้นๆน่ะ มันก็มีประโยชน์สำหรับเขา ถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ เสาร์อาทิตย์พาลูกเข้าวัดนะคะ ให้เขาศึกษาธรรมะ นะ ธรรมะจะคุ้มครองเขาแทนเรานะคะ เข้าใจนะในยุคนี้พ่อแม่น่ะแทบจะไม่มีเวลาให้ลูกนะคะนะ เมื่อคุณทำยังไงกับลูกอ่ะลูกจะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่คุณทำผิดหรือถูก นะถ้าลูกเกเรแสดงว่าคุณทำกับเขามาผิดนะคะแต่ถ้าลูกเป็นคนดีแสดงว่าคุณทำกับเขามาถูกนะคะเพราะฉะนั้นลูกคือกระจกเงาที่สะท้อนพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่นะเพราะฉะนั้นเด็กๆในยุคนี้เนี่ย เขาเกิดมาท่ามกลาง สังคมที่น่ากลัวนะคะ ใช้มือถือตั้งแต่เล็กๆนะ แม้กระทั่งไปโรงเรียนก็ต้องใช้มาบ้านก็ต้องใช้ แต่มือถือของเราใช้เป็นก็เป็นประโยชน์นะคะใช้ไม่เป็นก็อันตรายมากนะเพราะฉะนั้นเคสตัวอย่างของน้องชนาทิพย์และน้องปวิชยาเนี่ย สามารถที่จะเป็นข้อคิดเตือนใจให้พ่อแม่ที่กำลัง อาจจะพบปัญหาว่าลูกตัวเองติดเกมนะคะนะถ้ายัง หาทางออกไม่ได้ก็ลองมาที่พุทธสถานคลายทุกข์นะคะ มาเรียนปรึกษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้นะ ท่านมีข้อคิดดีๆนะคะท่านรับฟังเสมอนะโดยเฉพาะปัญหาของเด็กนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะที่ติดตามชมคลิปของพุทธสถานคลายทุกข์มาโดยตลอดนะคะ ถ้าชอบก็กดแชร์กด Subscribe นะให้คนอื่นที่เขายังไม่มีโอกาสได้ชมนะคะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆในสังคมด้วยขอกราบขอบคุณทุกท่านค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ